เรื่องของอาหารการกินชาติไทยของเราไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับ ของไทยเนี่ยต่างชาติยังยอมรับนะครับ อาหารไทยเนี่ย ต่างชาติยอมรับ ว่าอร่อยจริงนะครับ และอาหารสำเร็จรูปของไทยนี่ก็ไม่แพ้เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นปลากระป๋อง ของไทยเนี่ยมีหลายยี่ห้อนะครับ แต่ผมยกให้อันดับหนึ่งก็คือสามป้านะครับ อันนี้อร่อยจริง ไอ้เหม็นก็รีวิวมาแล้วว่าอร่อยจริง มาดูอาหารของเขมรบ้างนะครับ อย่างเช่นปลากระป๋องเหมือนกันเนี่ย มันจะอร่อยไหมนะครับ ต้องถาม คุณชายตูบดูนะครับว่าอร่อยไหม คุณชายเขาจะกินไหม เขาจะชิมนะครับ คุณชายตูบเนี่ยเขาจะชิมปลากระป๋องเขมร แล้วเขาจะกินหรือเปล่า ต้องไปดูในคลิปนี้นะครับ คุณชายตูบเขารีวิวอาหารเขมรเขาจะชิมไม่ชิมนะครับ ต้องไปดูคลิปนี้
ไม่ชิม ให้หมาชิม อ่ะ แป๊บนึง ไอ้เหี้ยหมาไม่กินเนี่ย หมายังไม่แดกคุย นี่นะครับปลากระป๋องเขมร จะชิมดูนะครับ แต่ผมไม่ชิม ให้หมาชิม อ่ะ แป๊บนึง ไอ้เหี้ยหมาไม่กินเนี่ย หมายังไม่แดกคุย
哎呦我的妈！